สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนวิธีการเรียงสับเปลี่ยนนะคะ ในกรณีที่สองเนาะกรณีที่สองนี้นะคะ จะเป็นกรณีที่การนำสิ่งของ R ชิ้นนะคะ จากสิ่งของที่แตกต่างกัน n ชิ้น มาเรียงสับเปลี่ยนเชิงเส้นนั่นเอง จะมีจำนวนวิธีนะคะในการเรียงสับเปลี่ยนได้ทั้งหมด พี เอ็น อาร์ เท่ากับ n fact หารด้วย n ลบ r fact วิธีนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าจะมีวิธีคิดแบบไหนนะคะ ตัวอย่างที่ สิบเอ็ด นะคะ เป็นการคิดในค่าของ พี เอ็น อาร์ ที่เขากำหนดค่า n กับค่า r มาให้แล้วเนาะ เราก็แค่ดูว่าค่า n เป็นอะไร ค่า r เป็นอะไร แล้วก็เข้าสูตรได้เลยค่ะ สูตรของเราคือ พี เอ็น อาร์ ใช่ไหมคะ ดังนั้นค่ะ เวลาที่เราจะดูว่า n คืออะไร r คืออะไร ให้เราเทียบเลยนะคะ ในส่วนของ n จะเป็นตัวแรกนะคะ ดังนั้น n ในข้อตัวอย่างที่ สิบเอ็ด จะเป็น ห้า ส่วน r ค่ะจะเป็นตัวที่สอง ดังนั้น r ของตัวอย่างที่ สิบเอ็ด จะเป็น สาม เราก็เขียนเอาไว้ก่อนนะคะ เพื่อที่เราจะได้ไม่ลืมเนาะว่า n คืออะไร r คืออะไรนะคะ n เท่ากับ ห้า r เท่ากับ สาม เราทราบ n กับ r แล้วเราก็สามารถคิดคำนวณได้เลยเนาะ สูตรของเราก็คือ พี เอ็น อาร์ เท่ากับ n fact หารด้วย n ลบ r fact นั่นเองค่ะ n เท่ากับ ห้า ก็จะได้ในเศษเนี่ยเป็น ห้า fact ส่วนตัวส่วนนะคะจะเป็น n ลบ r fact เนาะ ก็จะได้เป็น ห้าลบสาม fact นั่นเองนะคะ จะได้เท่ากับในเศษเนี่ยยังเป็น ห้า fact เหมือนเดิม ยังไม่ต้องคิด เรามาดูที่ส่วนก่อนค่ะ ส่วนเนี่ยจะเป็น ห้าลบสาม ทั้งหมด fact เนาะ ห้าลบสาม ได้ สอง ดังนั้นส่วนของเราจะได้ สอง fact นั่นเอง ตอนนี้เราได้ ห้า fact หารด้วย สอง fact เรามาคิดคำนวณกันนะคะ จำการคิดแบบ factorial ได้ไหม ให้เราดูค่ะว่าค่าใดมากที่สุด ห้า fact หรือ สอง fact ซึ่งค่าที่มากที่สุดนะคะเป็น ห้า fact ครูเลยจะเลือกกระจาย ห้า fact และการกระจายของเราจะกระจายไปถึงอะไรนะคะ ให้ดูค่ะว่าตัวส่วนของเราเนี่ยเป็นเท่าไหร่ เพราะเดี๋ยวเราจะได้ตัดตัวส่วนไปโดยไม่ต้องคิดเนาะ ซึ่งตัวส่วนของเขานะคะมีค่าเท่ากับ สอง แปลว่าครูจะกระจาย ห้า fact ให้มี สอง fact นั่นเอง เพื่อที่เขาจะได้ตัดกันได้นะคะ มากระจาย ห้า fact กันค่ะ ห้า fact นะคะ กระจายได้เป็น
ห้าคูณสี่ คูณสามแล้วก็คูณสองแฟก
เห็นไหมถึงตัวเลขที่เราต้องการแล้วเนาะ ส่วนตัวส่วนนะคะก็เป็น สอง fact ไม่ต้องกระจายเพราะว่าเราจะเอาไปตัดนั่นเองนะคะ ตัวเลขที่ตัดกันได้ค่ะ แน่นอนว่าเป็น สอง fact กับ สอง fact ฉะนั้นนะคะเราจะเหลือตัวเลขที่เหลือค่ะเป็น ห้า คูณ สี่ แล้วก็คูณ สาม มาคำนวณกันค่ะ ห้า คูณ สี่ ได้ ยี่สิบ ยี่สิบ คูณ สาม ได้เป็น หกสิบ ดังนั้นค่ะ P ห้าสิบสาม ของเรามีค่าเท่ากับ หกสิบ นั่นเองนะคะ ต่อมาตัวอย่างที่ สิบสอง ค่ะ เหมือนเดิมค่ะ จงหาค่าของ P สิบสอง เนาะ ก็คือให้เราหา n กับ r ก่อนนะคะ n ในตัวอย่างที่ สิบสอง มีค่าเท่ากับ สิบ นั่นเอง เราก็เขียนไปเลยว่า n มีค่าเท่ากับ สิบ นะคะ ต่อมาค่ะตัว r ล่ะ r ก็คือ สอง เนาะ เราได้ค่า n กับค่า r มาแล้วนะคะ ก็มาเข้าสูตรได้เลยนะคะ สูตรก็คือ n fact หารด้วย n ลบ r fact ค่ะ เขียนค่ะ p สิบสอง เท่ากับ n fact n เท่ากับ สิบ ตัวเศษก็เลยเป็น สิบ fact นะคะ หารด้วย n ลบ r fact ค่ะ ก็จะได้เป็น สิบ ลบกับ สอง fact หลังจากนั้นค่ะ ตัวเศษข้างบนจะได้ สิบ fact เหมือนเดิม เพราะยังไม่ได้กระจายนะคะ ส่วนตัวส่วนนะคะเป็น สิบ ลบ สอง สิบ ลบ สอง ได้ แปด ดังนั้นส่วนของเราจะเป็น แปด fact นั่นเอง ทีนี้เราจะได้ สิบ fact หาร แปด fact ค่ะ เข้าสู่กระบวนการการคิดของ factorial เลยค่ะ สิบ fact หาร แปด fact ให้ดูตัวเลขที่มากนะคะ ก็คือเป็น สิบ fact แปลว่าครูจะกระจาย สิบ fact แล้วก็จะกระจาย สิบ fact นะคะ ให้มี แปด fact ด้วยเพื่อที่จะได้ตัดกันได้นั่นเองนะคะ มาค่ะ สิบ fact กระจายให้มี แปด fact จะได้เป็น สิบ คูณกับ เก้า แล้วก็คูณกับ แปด fact นั่นเองค่ะ ถึงตัวเลขที่เราต้องการแล้วก็หยุดแล้วก็ใส่ fact เนาะ ส่วนตัวส่วนนะคะก็จะเป็น แปด fact เหมือนเดิมไม่ต้องกระจายเพราะว่าเราจะตัดเขานั่นเองนะคะ ตัวเลขที่ตัดกันได้ค่ะ แน่นอนว่าเป็น แปด fact กับ แปด fact เราก็จะเหลือ สิบ คูณกับ เก้า นะคะ สิบ คูณกับ เก้า ได้เท่ากับ เก้าสิบ เนาะ ฉะนั้น พี สิบสอง ของเรานะคะ มีค่าเท่ากับ เก้าสิบ นั่นเอง พอได้ไม่เอ่ยนะคะ ครูเชื่อว่าทุกคนทำได้แน่นอน เรามาทำแบบฝึกหัดที่ เจ็ด กันนะคะ มีทั้งหมด แปด ข้อย่อยเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันทีละข้อย่อยนะคะ ข้อ หนึ่ง ย่อยนะคะ ให้หาค่าของ p ห้าสอง เราก็ต้องหาค่า n กับค่า r ก่อนเนาะ n นะคะ ข้อ หนึ่ง ย่อยของเราเท่ากับ ห้า ส่วน r นะคะ เท่ากับ สอง เมื่อเราทราบ n กับ r แล้วเนาะ เราก็จะเข้าสูตรกันค่ะ สูตรของเราก็คือ n fact หารด้วย n ลบ r fact ใช่ไหมคะ n เท่ากับ ห้า ดังนั้นค่ะ เราจะได้เศษเป็น ห้า fact ส่วนตัวส่วนนะคะ ก็จะเป็น ห้าลบสอง fact นั่นเอง ตัวเศษค่ะ ได้ ห้า fact เหมือนเดิม ส่วนตัวส่วนนะคะ มาดูกัน ห้าลบสอง ได้ สาม ดังนั้นส่วนของเราจะมีค่าเท่ากับ สาม fact ค่ะ ทีนี้เราได้แล้ว ห้า fact หารด้วย สาม fact มาคิดคำนวณกันนะคะ โดยที่เราจะดูว่าตัวเลขใดมีค่ามากที่สุดเนาะ ซึ่งตัวเลขที่มากที่สุดจะเป็น ห้า fact แปลว่าครูจะเลือกกระจาย ห้า fact นะคะ และกระจาย ห้า fact ให้มี สาม fact นั่นเอง เพื่อที่จะได้ตัดกันได้ กระจาย ห้า fact ได้เป็น ห้า คูณ สี่ แล้วก็คูณ สาม fact ค่ะ ส่วนตัวส่วนนะคะก็จะ สาม fact เหมือนเดิม โดยที่ไม่ต้องกระจายเนาะ ส่วนที่ตัดกันได้ก็จะเป็น สาม fact กับ สาม fact เราจะเหลือ ห้า คูณกับ สี่ นะคะ ซึ่ง ห้า คูณกับ สี่ มีค่าเท่ากับ ยี่สิบ ดังนั้นนะคะ เราได้คำตอบแล้วว่า พี ห้าสอง ของเรานะคะ มีค่าเท่ากับ ยี่สิบ นั่นเอง ต่อมานะคะมาข้อย่อยที่สองเนาะ ข้อย่อยที่สองนะคะเป็น พี เก้าสิบสาม เราก็มาดูก่อนว่า n เป็นเท่าไหร่เอ่ย n เท่ากับเก้านะคะ ส่วน r ล่ะคะ r เท่ากับสามนั่นเอง เราทราบ n กับ r แล้วนะคะ เข้าสูตรเลย พี เก้าสิบสาม เนาะ สูตรเป็นอะไรคะ n fact หารด้วย n ลบ r fact n เป็นเก้าก็จะได้เป็นเก้า fact นะคะ แล้วก็หารด้วยกับ n ลบ r fact นั่นเอง เก้าลบสาม fact นะคะ ตัวเศษค่ะเป็นเก้า fact เหมือนเดิม เรามาสนใจที่ส่วนกันดีกว่าค่ะ ส่วนของเขาเป็นเก้าลบสาม fact เก้าลบสามได้หก แปลว่าส่วนได้หก fact นั่นเองเนาะ มาคิดคำนวณค่ะ เก้า fact หารหก fact ดูตัวเลขที่มากสุดก็คือเป็นเก้า fact แปลว่าครูเลือกกระจายเก้า fact ให้มีหก fact จะได้ตัดกันได้นะคะเก้า fact กระจายได้เป็นเก้าคูณแปดคูณเจ็ดแล้วก็คูณหก fact ถึงตัวเลขที่เราต้องการแล้วเนาะ หารด้วยหก fact ค่ะ เลขที่ตัดกันได้ก็จะเป็นหก fact กับหก fact นะคะ เราจะเหลือเก้าคูณกับแปดแล้วก็คูณกับเจ็ด คิดคำนวณอย่างรวดเร็วนะคะ จะได้ห้าร้อยสี่นั่นเองเนาะ ถ้าใครนะคะกลัวไม่ถูกต้องสามารถคิดคำนวณเองได้นะคะ ฉะนั้นค่ะ พี เก้าสิบสาม ของเรามีค่าเท่ากับห้าร้อยสี่นั่นเองค่ะ ต่อมาข้อสามย่อยนะคะ หาค่า พี หกสิบเอ็ด ค่ะ มาดูซิว่า n เท่าไหร่เอ่ย n เท่ากับหกค่ะ ส่วน r ของเราเท่ากับหนึ่ง เราทราบ เอ็น อาร์ แล้วเข้าสูตรเลยค่ะ พี หกสิบเอ็ด สูตรก็คือ n fact หารด้วย n ลบ r fact n เท่ากับหก เศษก็จะได้หก fact ส่วนของเราก็จะเป็นหกลบหนึ่ง fact เนาะ หกลบหนึ่งทั้งหมด fact นะคะ เศษได้หก fact เหมือนเดิมค่ะ เรามาดูตัวส่วนกันดีกว่า ตัวส่วนนะคะเป็นหกลบหนึ่ง หกลบหนึ่งได้ห้า ดังนั้นส่วนของเราได้ห้า fact คิดคำนวณในส่วนของหก fact นะคะ หารด้วยห้า fact ค่ะ ก็ดูซิว่าค่าใดมากที่สุดหก fact มาก จะกระจายหก fact เนาะ และจะกระจายให้มีห้า fact นะคะ เพื่อที่จะได้ตัดกันได้ กระจายหก fact ได้เป็นหกคูณกับห้า fact ค่ะ ถึงเลขที่เราต้องการแล้ว ส่วนตัวส่วนนะคะก็ยังเป็นห้า fact เหมือนเดิม ตัดตัวเลขอะไรเอ่ย ตัดห้า fact กับห้า fact นะคะ ดังนั้นคำตอบในข้อนี้เราจะได้เท่ากับหกนั่นเองค่ะ พี หกสิบเอ็ด ของเรานะคะจะมีค่าเท่ากับหกค่ะ ต่อมานะคะข้อสี่ย่อย n เท่าไหร่มาดูกันค่ะ n เท่ากับสิบสองนะคะ ส่วน r ค่ะก็คือเก้านั่นเอง ได้ค่า n กับ r มาแล้วเข้าสูตรเลยค่ะ พี สิบสอง เนาะ สูตรคือ n fact หารด้วย n ลบ r fact ค่ะ n เท่ากับสิบสอง เศษก็เลยเป็นสิบสอง fact ส่วนตัวส่วนจะเป็นสิบสองลบกับเก้านะคะ ทั้งหมด fact นั่นเอง ตัวเศษนะคะยังคงเป็นสิบสอง fact เหมือนเดิม มาดูในส่วนของตัวส่วนกันดีกว่านะคะ ส่วนจะเป็นสิบสองลบเก้า สิบสองลบเก้าเท่ากับสาม ดังนั้นส่วนของเราจะได้สาม fact เนาะ ก็เขียนไปเลยค่ะสาม fact มาคิดคำนวณในส่วนของสิบสอง fact นะคะ หารสาม fact กัน ดูตัวเลขที่มากที่สุดนะคะ ก็คือเป็นสิบสอง fact ดังนั้นกระจายสิบสอง fact เลยค่ะ กระจายนะคะให้มีสาม fac ด้วยเนาะเพื่อที่จะได้ตัดกันได้ สิบสอง fac นะคะครูจะกระจายได้เป็น สิบสอง ค่ะ คูณกับ สิบเอ็ด คูณกับ สิบ คูณกับ เก้า คูณกับ แปด คูณกับ เจ็ด คูณกับ หก คูณกับ ห้า คูณกับ สี่ แล้วก็คูณกับ สาม fac โห ยาวมากนะคะ เราได้สาม fac แล้วเนาะ ส่วนตัวส่วนก็เป็น สาม fac ค่ะ ตัวที่ตัดกันได้ก็จะเป็น สาม fac กับ สาม fac ฉะนั้นนะคะเราจะเหลือ สิบสอง คูณ สิบเอ็ด คูณ สิบ คูณ เก้า คูณ แปด คูณ เจ็ด คูณ หก คูณ ห้า คูณ สี่ เหนื่อยมากนะคะ ดังนั้นครูคิดคำนวณให้แล้วค่ะ นักเรียนไม่ต้องคิดเลยค่ะ มันเยอะขนาดนี้เนาะ เราจะได้ตัวเลขออกมานะคะเป็น เจ็ดสิบเก้า ล้าน แปดแสนสามหมื่นสามพันหกร้อย นั่นเองนะคะ สำหรับคำตอบของ พี สิบสอง เก้า ค่ะ ต่อมานะคะมาที่ข้อห้าย่อยนะคะ ข้อห้าย่อยเป็น พี เจ็ดสี่ มาดูค่ะ n ของเราเท่ากับ เจ็ด r ของเราล่ะคะเท่ากับ สี่ ค่ะ เราทราบ เอ็น อาร์ แล้วมาคิดคำนวณกัน พี เจ็ดสี่ เข้าสูตรเลยค่ะ n fac หารด้วย n ลบ r fac ก็จะเป็น เจ็ด fac นะคะ หารด้วย เจ็ดลบสี่ ทั้งหมด fac นั่นเอง ตัวเศษนะคะยังคงเป็น เจ็ด fac เหมือนเดิม แต่ตัวส่วนค่ะ เจ็ดลบสี่ ได้เท่ากับ สาม ดังนั้นส่วนของเราจะเท่ากับ สาม fac ค่ะ คำนวณ เจ็ด fac หาร สาม fac ค่ะ ดูตัวเลขที่มากก็คือจะเป็น เจ็ด fac แปลว่าครูจะกระจาย เจ็ด fac นะคะ แล้วก็จะกระจายให้มี สาม fac ด้วยเนาะ เพื่อที่จะได้ตัดกันได้นะคะ เจ็ด fac กระจายได้เป็น เจ็ด คูณ หก คูณ ห้า คูณ สี่ แล้วก็คูณ สาม fac ถึงตัวเลขที่เราต้องการแล้วก็หยุดนะคะ ส่วนตัวส่วนค่ะจะเป็น สาม fac เนาะ ตัวเลขที่ตัดกันได้ก็จะเป็นในส่วนของ สาม fac กับ สาม fac นั่นเอง เราจะเหลือ เจ็ด คูณ หก คูณ ห้า แล้วก็คูณ สี่ นั่นเอง เจ็ด คูณ หก คูณ ห้า คูณ สี่ นะคะ มีค่าเท่ากับ แปดร้อยสี่สิบ ใครที่กลัวครูคำนวณผิดพลาดนะคะ สามารถไปคิดคำนวณเองได้เนาะ สำหรับ พี เจ็ดสี่ นะคะ มีค่าเท่ากับ แปดร้อยสี่สิบ สำหรับข้อไหนนะคะ ที่ครูคำนวณผิดพลาดสามารถบอกกันได้เลยนะ ต่อมาค่ะมาที่ข้อหกย่อยนะคะ เป็นโจทย์ พี เจ็ดสิบ นะคะ มาหาค่าของ พี เจ็ดสิบ กัน ซึ่ง พี เจ็ดสิบ ของเรานะคะ n เนี่ยเท่ากับ เจ็ด เนาะ ส่วน r ค่ะ เท่ากับ ศูนย์ เข้าสู่เลยค่ะ พี เอ็น อาร์ ของเราเท่ากับ n fac หารด้วย n ลบ r fac n เป็น เจ็ด เศษก็เลยได้ เจ็ด fac นั่นเองนะคะ ส่วนตัวส่วนค่ะก็จะเป็น เจ็ดลบศูนย์ fac เนาะ เจ็ดลบศูนย์ทั้งหมด fac นะคะ เศษของเราได้ เจ็ด fac ค่ะ มาดูตัวส่วนกันดีกว่า ส่วนเนี่ยเป็น เจ็ดลบศูนย์ เจ็ดลบศูนย์ได้ เจ็ด ดังนั้นส่วนเป็น เจ็ด fac ค่ะ คำนวณในส่วนของเจ็ด fac หารเจ็ด fac นะคะ ได้เท่าไหร่เอ่ย คิดอย่างรวดเร็วค่ะ มีค่าเท่ากับอุ้ยใหญ่ไป มีค่าเท่ากับ หนึ่ง นั่นเองนะคะสำหรับข้อนี้ ดังนั้นค่ะ พี เจ็ดสิบ ของเราได้เท่ากับ หนึ่ง นะคะ เราเดินทางกันมาถึงที่ข้อ เจ็ด ย่อยแล้วนะคะ ข้อ เจ็ด ย่อยเป็นค่า พี ห้าสิบสาม คูณกับ สี่ fac เนาะ เวลาคิดก็ให้เราดูในส่วนของ พี ห้าสิบสาม ก่อนค่ะว่า n กับ r เป็นเท่าไหร่ n เท่ากับ ห้า นะคะ ส่วน r เท่ากับ สาม เราทราบ n กับ r แล้วเราก็มาคิดในส่วนของ พี ห้าสิบสาม กัน เข้าสูตรเลยค่ะ ก็คือ n fac หารด้วย n ลบ r fac เนาะ เศษก็จะเป็น ห้า fac นะคะ หารด้วย n ลบ r fac ก็จะเป็น ห้าลบสาม ทั้งหมด fac อย่าลืมคูณกับ สี่ fac ด้วยนะคะที่โจทย์กำหนดให้ มาคิดในส่วนตรงนี้ก่อนนะคะ เศษค่ะ ห้า fac เหมือนเดิม เรามาสนใจที่ตัวส่วนกันดีกว่า ส่วนของเขาเป็น ห้าลบสาม fac ดังนั้นส่วนจะได้เป็น สอง fac นะคะ เขียนส่วนไปเลยเป็น สอง fac แล้วก็อย่าลืมคูณ สี่ fac นะคะ ที่โจทย์กำหนดให้มา มาดูกันค่ะ ตอนนี้เป็น ห้า fac นะคะ หาร สอง fac คูณกับ สี่ fac ให้เราเลือกตัวเลขที่มากที่สุดแล้วกระจายค่ะ ซึ่งตัวเลขที่มากที่สุดนะคะเป็น ห้า fac ดังนั้นครูจะกระจาย ห้า fac แล้วก็จะกระจายให้มี สอง fac ด้วยเพื่อที่จะได้ตัดส่วนให้หายไปเนาะ กระจาย ห้า fac ค่ะ ได้เป็น ห้า คูณ สี่ คูณ สาม คูณ สอง fac นะคะ ถึงตัวเลขที่เราต้องการแล้ว ส่วนตัวส่วนค่ะ ก็คือเป็น สอง fac เนาะ ไม่ต้องกระจาย แล้วก็อย่าลืมกระจายในส่วน สี่ fac ด้วยนะคะ สี่ คูณ สาม คูณ สอง คูณ หนึ่ง ตัวเลขที่ตัดกันได้ก็จะเป็น สอง fac กับ สอง fac ฉะนั้นข้อ เจ็ด ย่อยของเรานะคะ จะเหลือ ห้า คูณ สี่ คูณ สาม คูณ สี่ คูณ สาม คูณ สอง แล้วก็คูณ หนึ่ง ค่ะ ซึ่งครูคิดคำนวณให้แล้วนะคะ มีค่าเท่ากับ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ นั่นเอง ฉะนั้นค่ะ พี ห้าสิบสาม คูณกับ สี่ fac ของเรามีค่าเท่ากับ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ ค่ะ มาที่ข้อ แปด ย่อยกันนะคะ เป็น สาม fac หาร สี่ fac คูณกับ พี แปดสิบห้า เรามาสนใจในส่วน พี แปดสิบห้า เพื่อหา n กับ r ก่อนค่ะ n กับ r ของ พี แปดสิบห้า นะคะ ก็คือ n เท่ากับ แปด ส่วน r เท่ากับ ห้า ทราบ n กับ r แล้วมาคิดคำนวณกันได้เลยค่ะ สาม fac ส่วนด้วย สี่ fac หรือหารด้วย สี่ fac นะคะ เก็บไว้ก่อน มาคูณในส่วนของสูตร พี แปดสิบห้า กันค่ะ สูตรก็คือ n fac หารด้วย n ลบ r fac เนาะ n เท่ากับ แปด ดังนั้นเศษจะได้ แปด fac ค่ะ ส่วนตัวส่วนค่ะจะเป็น n ลบ r fac ก็คือจะเป็น แปด ลบ ห้า ทั้งหมด fac นะคะ สาม fac กับ สี่ fac เก็บไว้เหมือนเดิม แปด fac เศษยังเป็น แปด fac นะคะ ส่วนตัวส่วนค่ะ แปด ลบ ห้า ได้เป็น สาม ดังนั้นส่วนเป็น สาม fac นะคะ สังเกตค่ะ มีตัวเลขอะไรที่สามารถตัดกันได้ก็ตัดกันไปเลยเนาะ ซึ่งสาม fac กับสาม fac สามารถตัดกันได้นะคะ เราก็จะเหลือแปด fac นะคะ หารด้วยสี่ fac นั่นเอง มาคิดคำนวณกันค่ะ แปด fac หารสี่ fac นะคะ ดูตัวเลขที่มากค่ะ ก็คือแปด fac แปลว่าครูจะกระจายแปด fac ให้มีสี่ fac นะคะ กระจายแปด fac จะได้เป็นแปดคูณเจ็ดคูณหกคูณห้า แล้วก็คูณสี่ fac ถึงเลขสี่ fac ที่เราต้องการแล้ว ส่วนตัวส่วนนะคะก็ยังคงเป็นสี่ fac เหมือนเดิมค่ะ ตัวเลขที่ตัดกันได้ก็จะเป็นสี่ fac กับสี่ fac นะคะ เราจะเหลือแปดคูณเจ็ดคูณหก แล้วก็คูณห้า ซึ่งคิดคำนวณออกมาแล้วนะคะ ได้เท่ากับ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ นั่นเอง ฉะนั้นสำหรับข้อนี้นะคะสาม fac หารสี่ fac คูณกับ พี แปดห้า ได้เท่ากับ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ ค่ะ สำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ สวัสดีค่ะ